สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัเปาครับ
บ ต้นกล้าครับ
มาจากเรื่องเลิฟยกกำลังสามหลักสูตรรักภาคบังคับครับผมอืม
ไหนลองเล่า character ให้ฟัง
character ผมชื่อตังก็คือเป็นกลุ่มเพื่อนของพวกออฟอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเจอกับน้อง
สตาร์ครับผมใช่เอ้ยเอาใหม่
เฮ้ย คุณชื่อไทม์ คุณชื่อไทม์
เป็นชื่อเป็นชื่อไทม์ครับแต่ว่าเป็นเพื่อนสนิทของสตาร์ครับเรียนอยู่ห้องเดียวกันใช่
อ่าเออจะพูดอย่างนี้
อืมอ๋อแล้ว character เราเป็นยังไง
ใช่ character
อ่าของผมก่อนเลยก็คือผมอะกวนๆอยู่แล้วสไตล์แก๊งเพื่อนใช่ครับแล้วน้องน้องไทม์อะครับ
ผมก็เป็นเด็กเรียนครับแบบตั้งใจเรียนไม่สนใจแบบไม่วอกแวกเรื่องอื่นเลยใช่แบบ
ชอบเลยอยากเรียน
คอยสนับสนุนสตาร์ใช่ในเรื่องใช่ครับ
mood and tone ของคู่เราอะ
โอ้โหเป็น
ค่อนข้างจะลึกลับ
feel รุ่นพี่แอบชอบรุ่นน้องอะครับเออแล้วไม่มุดแล้วมุดเป็นไง
มันค่อนข้างจะซับซ้อน
อ๋อ
ค่อนข้างจะมีหลายอารมณ์
อืม
เหมือนชีวิตจริงปะ
อุ้ย
เอ้ยกันตีกันอย่างเดียวครับ
อ๋อตีกันครับตีกัน
แต่ละแต่ละการ
ความแบบซับซ้อนความแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อุ้ย
ไม่นะนี่เป็นไร
ไม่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 ซ้อนนะครับชัดเจนเลยครับ
นี่เป็นไรก็บอกตรงๆ
ชัดเจนครับ
ยิ่งโกรธก็บอกก็โกรธ
อันนี้เล่นด้วยกันคู่กันเป็นเรื่องแรก
เรื่องแรกครับเพิ่งเจอกัน
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างแบบที่ต้องมาเล่นคู่กัน
อ่ะ คุณรู้สึกยังไงคุณมาเล่นกับผมอะ
เออ
รู้สึกดีครับ
เอาที่มันออกอากาศได้นะครับ
ดีรู้สึกดีรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีความสุข
อ๋อ
ว้าว
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าคุณต้นกล้าเขาก็เป็นคนหน้าตาดีนะครับโอ้โหนี่ไงปกติไม่ชมนะครับก็เป็นคนที่เก่งครับผมต้นกล้าเป็นคนที่เก่งก็ดีใจได้มาคู่ด้วยกันครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ <laughs>
เป็นยังไงเขาชมเราว่าหน้าตา
อุ้ยเขินไหมครับ
ก็ดีพอประมาณครับ
อ๋อ
เอ้ยหนึ่งคุณคุณก็หน้าตาดีไม่งั้นเธอคุณจะคู่ผมได้ไงล่ะ
ขอ อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
ไหนลองเล่าแบบบรรยากาศที่แบบเจอกันครั้งแรกให้ฟังหน่อย
ห้องดำเลยครับเราเจอกันในห้องดำไม่ไม่ผมนั่งอยู่เฉยผมนั่งอยู่คุณเข้ามาคุณเดินเข้ามา
หุย อ่ะครั้งแรกคุณเลย
ทำไมถึงเข้าห้องดำหรือว่าหรือว่าห้องสีดำเฉย
ครับผม ไม่คือ คือเอ่อตอนนั้นเหมือนมา cast ครับต้นกล้ามา
ใช่เราเราเป็นเหย้าเอ้ยเราเป็นเยือนเขาเหย้า
อ่า
เออเราเข้ามา
รู้สึกยังไงเราเจอเรานั่งอยู่บนเก้าอี้
ก็รู้สึกว่าทำไมคนนี้มันแอกจังไม่คุยด้วยเลยเข้ามาแบบเหมือนเป็นรุ่นพี่แต่ว่าพอคุยแล้วก็แอกแบบนั้นนั่นแหละ
ไม่นะคือตอนแรกอ่ะผมก็รู้อยู่แล้วแหละเขาเป็นรุ่นพี่แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าผมรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเดินเข้ามาอย่างนี้เลย
คือผมมารู้แล้วว่าเขาเป็นรุ่นน้องผมก็รู้สึกว่าคือผมอะก็รู้คร่าวๆมาแล้วว่าเออจะได้คู่กับคนนี้คนนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าอ้าวเขาเป็นรุ่นน้องเขาก็ต้อง
อ๋อ
ทักทายเราก่อนว่าเขาเป็นน้องแต่เขาก็นิ่งนะผมเขานิ่งผมก็นิ่ง
ขึมมาเลย ครับ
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 ไม่แล้วเรามีคำแก้ตัวไหมว่าว่าแบบเขาไม่เขาบอกว่าเราติดแอคไง
ไม่คือ ผมไม่แอคครับคือก็คือผมนั่งอยู่คือคุณแบบเข้ามาแล้วคุณก็ทักทายหน่อยก็ได้แบบอะไรอย่างนี้
อ่ะทำไมคุณไม่ทักผมก่อน
เออ
ก็เก็บทรงอยู่ครับมันจะ
มันเก็บทรงเพราะอะไรเพราะว่าเขินเขาหน้าตาดีหรือว่าแบบ
ไม่คือ เราเรารู้แล้วล่ะว่าเขาอ่ะเขาเข้ามาครับคือเขามาแค่เป็นคู่เราแหละเออ
แล้วทำไมไม่ทัก
ก็ มันก็ควรจะต้องแบบว่า
แค่มองหน้าคุณยังไม่มองหน้าผม
ไว้เชิงไว้เชิง
เชิง
เลย
เขินครับเขินเขิน
ไม่แล้วพอแบบทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆแล้วมันแบบความรู้สึกจากวันแรกจนถึงแบบ
อืมรู้สึกไง
เออเป็นไง
มันเปลี่ยนไปยังไง
น้อง
มันเป็น
คือ
ตลกน้องมันตลก
มันต่างกับวันแรกตรงไหน
มันมันดีขึ้นไหมหรือว่ามันแบบ
ดีดีขึ้นอ่ะวันแรกคิดว่าเอาไม่ได้แล้วทำไงดีแต่พอแบบเจอกันบ่อยๆก็ตลกรัวๆอ่ะ
อ๋อ แล้วชอบไหมครับ
อืม
ไม่เจอกันบ่อยในแง่ไหนในแบบในแง่ในกองละครหรือว่าแบบ
อุ้ย
ไปทำกิจกรรมข้างนอกด้วยกัน
จริงๆ เอ่อคือซีรีส์เราก็เพิ่งจะแบบเริ่มเริ่มถ่ายไปก็คือส่วนใหญ่ก็จะเจอกันพวกนัดไปกินข้าวด้วยกันหรือว่าแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ไปไปไหนนะตอนนั้น
ก็กินข้าวก็สมมติก็เจอกันในกองบ้างนอกรอบบ้าง
โอ้ กองน้อย
แล้วแต่ใช่ครับ
ครับแต่ว่าไม่ไม่ค่อยอะเพราะว่าบ้านกล้าอยู่ไกลอ่ะ ไกลมากเลยอ่ะ
ไม่ไกลนะครับ
ร้อยกว่าโลอ่ะ <laughs>
ฮะ
ไม่บ้านบ้านเขาไกลแล้วเรายังไงไปส่ง
เออ
อุ้ย ก็นานๆทีเจอครับคนนี้เขาหาตัวจับยาก
มีพายกระซิบจากทางบ้านว่าเธอชอบแกล้งต้นกล้า
ใช
เฮ้ย ไม่จริงครับใคร
่ มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
มีครับเยอะเลยครับ
อ่ะพูด
ไม่แกล้งครับคือกล้องถ่ายไม่ทันเอาดีดีกว่า
เชิญ
กล้องถ่ายตอนที่เขาแบบ มากวนผมไม่ทันอ่ะ แล้วเขาแล้วคือ มันก็น่าโดนนะครับ
เออเห็นไหมล่ะครับ
เนาะ
ว่าเขาแกล้งผมว่ามันน่าโดน
ไม่ใช่คือกล้องมันถ่ายไม่ทันไง
คุณ คุณแถ
เอาโอเคขอโทษ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากถึงซีรีส์ของเราเลยแบบตัวละครของเราว่ามันจะแบบแสบซนยังไงอะไรอย่างเงี้ยในเรื่อง
อ่าก็ฝากซีรีส์เลิฟยกกำลังสามด้วยนะครับปีนี้ได้ดูแน่นอนแล้วก็ฝากน้องตังไว้ด้วยนะครับ อ่า
ก็ฝากไทม์ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ เป็นตัวละครที่เขียนใหม่ก็มาดูมาลุ้นกันในเรื่องว่าจะเป็นยังไงใช่เพราะว่าในนิยายไม่มีตัวละครชื่อไทม์นะครับ
เออ ใช่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับปีนี้มาแน่ครับ
โอเคค่ะ